เลาะคันนาก่อน เมือ เปลี่ยนไปแล้ว เบิกไฮ่เบิกนาใส่หมดแล้ว ป่าไม้ <laughs> อันนี้แต่ท่งนา กี้เป็นป่าอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย ต้นไม้บักหลาย เปลี่ยนหมดแล้ว เหลือบ่หลาย โอ้เนาะ เขา เป็นของเพิ่นมาแล้วแถวนี้ ต้นไม้ดู่ พุ้น ไม้ดู่ พุ้น เปลี่ยนหมดแล้ว เหลือบ่หลาย ของเพิ่นหมดแล้ว น่าเสียดาย เบิกเป็นนาเบิด แม้แต่หินเหี่ยก็ยังเบิก เพราะคงมันทันสมัยเนี่ย มีเงินก็เบิก ต้นไม้ดู่ ที่มันเป็นป่าเด้ ตอนนี้เป็นของพ่อเฒ่า ขายแล้วนะ ของคนอื่นไปซะแล้ว น่าเสียดาย มันเป็นแคมห้วยเนาะ หน้าพ่อบ้าน ສຽງແບບທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ສຽງແມງຈັກຈັ່ນ ແມງອີ່ ແມງນ້ຳຝົນ ຮ້ອງສະໜັ່ນ. ບໍ່ຄືຢູ່ໃນເມືອງໃນບ້ານທັນສະໄໝນະ ເປັນທຳມະຊາດ. ໝາກມ່ວງບໍ່ເຫຼືອບໍ່? ຕົ້ນໄມ້ດູ່. ໂອ້ຍ ໄປຫາເບິ່ງເຫັດບໍ່? ອັນນີ້ມັນນາບຸ່ງໂຈດ ນາແມ່ຫອມເນາະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ຫາເຫັດພໍໄດ້ແກງຢູ່. ໂອ້ ຕັດທາງໃໝ່ບໍ່ນີ້? ປ່າໄມ້ ແຕ່ກີ້ເຄີຍເປັນປ່າທຶບ ບາດນີ້ມັນຊິ <coughs> ເຫຼືອແຕ່ປ່າລະເມາະ. ປ່າລະເມາະມັນຄືປ່າບໍ່ຫຼາຍ ປ່າໄມ້ນ້ອຍ ໄມ້ໃຫຍ່ເບິດ. ໂອ້ ຫາເບິ່ງເຫັດກ່ອນເດີ. ຕາບໍ່ຄ່ອຍດີເວີຍ. ບໍ່ມີເຫັດ. ໂອ້ ຄົ້ນຫາແລ້ວນີ້. ກັບ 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 ກັບບ້ານກ່ອນ. ນີ້ຕົ້ນໄມ້ດູ່. ປ່າໄມ້ຍັງມີຫຼາຍຢູ່ຄ່ະ ເຫຼືອແຕ່ປ່າໄມ້ນ້ອຍ. ໂອ້ ຢຸດ ໄປເດີ ເມືອເດີ ໄປເດີ ໄປເດີ.
ได้หยัง ได้บ่เห็ดนะ ได้บ่เห็ดนะ
บ่ บ่ได้เห็น
คือบ่เห็น หาเบิ่ง
หาเห็ดแต่หาเห็ดตรงนี้มันเห็ดผีเว้ย
ไปหาเห็ดพ้อแต่ขี้
เห็ดหยังเนี่ย
เขาไปขี้พ้อเห็ดนี่ ใครอยู่เห็ดหยังเนี่ย
พ่อ พ่อ พ่อ
เห็ดผีเบื่อมั้ง
เห็ดผีเบื่อ
นี่เห็ดเบื่อนี่นี่ บ่กินเนี่ย บ่ห้ามไปกิน อันตราย เห็ดมีพิษ ไปเมือ เมือ เมือ กูด อันนี้ วีริกูด อันนี้ คนต่างประเทศ วีริกูด วีริกูด ฮ้อน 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 เห็ดได้บ่ เห็ดบ่ดิ
แม่ แม่ คือเฮาชื่อหยังแม่
มีบ่เห็ดนะ
บ่
ได้หลายบ่
เออ เออ ไผ่
เห็ดอีหยังวะ เห็ดเพาะหนัง เพาะฝ้ายอ่ะ ได้บ่โลนึงเนี่ยนะ
แม่ แม่
บ่ได้วะ บ่ได้เงินแสนเลย
กระต้านะของเจ้าเลิศนะ
ใช่
ตารถ
เลี้ยงนา
ตารถจักร ตารถจักรพูน ตารถจักร
เออ เออ ของเราได้หลายเด้นี่ โทรศัพท์โลมาเนี่ย หาจักชั่วโมงนี่
4 โมง
โอ้ ระดับ 2 ชั่วโมงบ่ต่ำ
บ่ายโมงกายแล้ว
มันบ่มีแต่เฮาเนาะ หานั่นเนาะ เข้าไปแม่ คน
แม่
เออ นี่คนป่า คนป่า
คนหาเห็ด
คนป่า
มือ มือได้
คนป่านี่
โอ้ ให้แน่ พ่อเฒ่าสีหัวเขาเจ้า
มีโทรศัพท์บ่ กลับบ้าน กลับบ้าน ทางเมื่อยสิ
เราบ่สีให้ดอกมันนี่นะ บ่อีก พ่อเฒ่าสีเรื่องเขาเจ้า
บัดไปหน้าเพิ่นจังให้เราสีหน้าไปเอาเลย
โอ้